ครับคุณม่อนวันนี้ห่อกลับบ้านอย่างเลยครับ
เอางั้นไปเรื่อยๆรอห้านาที
คงไม่ได้ห่อ คงไม่ได้ห่อฮะ
ไม่ให้ห่อเหรอ
วันนี้ไม่ได้ห่อแน่ๆเลย
อดอดอด
อดไปวันนี้อดไป
อดไป
นะครับวันนี้ดัชนี
ซูเปอร์ เมื่อเมื่อวานห่อซูเปอร์ไปโอ้ ได้เรียบร้อยละ
เริ่ม
ใครที่ได้กำไรก็ถอยนะเลิกนะ หุ้นห่อพี่สุเชษฐ์เขาบอกห่อเช้าออกเย็นเอ้ยห่อเย็นออกเช้า อืมแต่
เอาเข้าไป
เอาเข้าไป
เข้าไป
แล้วก็หุ้นหุ้นที่พี่เชษฐ์มองตอนนี้นะคะใน
เอาเข้าไป
most active เลยนาทีที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็คือ อี เอ อันดับหนึ่ง ซัสโกอันดับสองตัวพ่อตัวแม่เราปตทนี่แดงเถือกเลยอะ
อืม อืม
สามสามตัวที่เกิดขึ้นในกระดานตอนนี้ มันจะท้อนให้เห็นถึงส่งสัญญาณอะไรในตลาดหุ้นไทยตอนนี้ค่ะ
เอ่อ สรุปว่าหุ้นที่มีแนวโน้มสัญญาณดีในช่วงบ่ายนี้จะต้องเป็นนวรัตน์กับ
ค่ะ ค่ะ
ยู อี ซี
พี่ พี่จะแนะนำนวรัตน์
นี่กลยุทธ์แนะนำ
ยูอีซี นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจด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 แป๊บหนึ่ง
เออนี่กลยุทธ์แนะนำรายงานของทันเกมนะวันนี้เนี่ย ดัชนีเนี่ยไม่น่าจะ ลงไปเล่นอยู่ข้างล่าง
ค่ะ ค่ะ
หุ้นที่มีแนวโน้มสัญญาณดีในช่วงบ่ายนี้น่าจะเป็นหุ้นของนวรัตน์กับ ยู อี ซี
เดี๋ยวถามเลยนะพี่ นวรัตน์เนี่ย
ไม่รู้นี่เทคนิค
ไม่ใช่เทคนิคพี่ที่เห็นในกระดานอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นมองมองว่าตอนนี้มีคนถือไว้สองบาทนะฮะมีคนแจ้งมาว่าถือนวรัตน์สองบาทจะเอายังไงกับห้าบาทตรงนี้
อืม นี่ท่าน
ค่ะ
ท่านถือสองบาทเนี่ยนะ
ค่ะ
ท่านยังต้องซีเรียสอีกเหรอ
ก็กำไรไงกลัวมันหลุดมือ
ก็ เออก็นั่นละ ความโลภอ่ะมีแสนหุ้นอ่ะขายสักพันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
มี
ขายขาย
มีล้านหุ้นขายสักหมื่นหนึ่งอ่ะ
เออเออได้ได้
เออเออใช่ไหม
ส่วนท่านที่ไม่มีเลยห้าบาทสามห้าเอาไหม
คือ อ่าหุ้นที่งานวิเคราะห์ไทยพาณิชย์บอกว่า หุ้นที่มีแนวโน้มสัญญาณดีในช่วงบ่ายนี้แนะนำหุ้น NWR และ ยู อี ซี
ค่ะ
ชัดเจนยัง
ค่ะ เอาเอา เอ็น ดับเบิลยู อาร์ ยู อี ซี เอาเอาเอา อ่ะเดี๋ยวหุ้นบวกกันหมดเลยฮะห้าเปอร์เซ็นต์
ถูกเอ้ยหาไม่ แนวโน้มยังไงไงในในไงไงแนวโน้มของตลาดเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของการเล่นเก็งกำไรนะครับวันนี้ถามว่าโอเคถ้าสมมติถ้าสมมติว่า
ค่ะ
ใช้ตัวเทคนิคจับนะในแง่ของตัวเทรนนะครับมันก็จะมีแนวโน้มที่น่าจะปรับในทางที่เพิ่มขึ้นเอานี้เป็นหุ้นเกาะกระแสบ้าง
ค่ะ
หุ้นเกาะกระแสเนี่ยเนื่องจากตัว
โอ้ย
ญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะมีไฟเขียวให้ คุโรดะเป็น บี โอ จี
คุโรดะคืออะไรคะ
นะฮะเป็นผู้ว่าอ้าวเป็นผู้โอ้คนเป็นผู้ว่า
ตกข่าว
บี โอ เจ สภาสูงของญี่ปุ่น
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นคนนี้มาเนี่ยจะทำให้ ตลาดในญี่ปุ่นนะฮะรองรับของตลาดในวันพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย หุ้นที่ทางตามเกาะกระแสไปเนี่ยคิดว่าหนึ่งซิงเกอร์ตั้งเป้ารายได้ปีนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ งบน่าจะบวม
ซิงเกอร์
ลงทุนราวสองร้อยล้านบาทซิงเกอร์
ซิงเกอร์อะไรอะ
ตั้งเป้าปีนี้เนี่ยซิงเกอร์
ซิงเกอร์มา แล้วมาแล้วเหรอ
S I N G E R
ซิงเกอร์มาแล้วมาแล้วนะโอเค
ซิงเกอร์ อ่า
พี่มองตัวนี้ยังไงซิงเกอร์มาแล้วมาแล้วอะ
เมาแล้วเลยไม่รู้เรื่องเลยนะ
เอามา
ตัวที่สอง
ก็เยอะอะ
ตัวที่สอง คลังเผยว่ามีผู้สนใจซื้อทหารไทยหลายกลุ่ม กำลังหารือกับ ไอ เอ็น จี อยู่นี่คือห้องหุ้นเกาะกระแส ถามว่าหุ้นสองตัวนี้เป็นยังไงไอตัวแรกคือ Fundamental ในแง่ของ Long Term Investment ตั้งงบลงทุนในกลุ่มของพาณิชย์ พี อี อยู่ที่ประมาณสักประมาณ ยี่สิบเก้า เท่า ถ้าเล่น พี อี สามสิบ เท่าก็ราคาน่าจะไปยืนใกล้ๆกับประมาณสักสามสิบบาทได้ นะครับ ตัวที่สองเป็นหุ้นทหารไทยอันนี้ก็เป็นหุ้นข่าวที่เกี่ยวกับว่าทาง แบงก์ คงจะต้อง มีหลายกลุ่มสนใจอ่ะนะครับเพราะนั้นก็ทางก็เลยเผยอันนี้ฮะเป็นหุ้นเกาะกระแส ถามว่าหุ้นทั้งสี่ตัวแบ่งแยกออกเป็นยังไงแบ่งแยกคือหุ้นชุดแรกเนี่ยแบ่งแยกโดยใช้ technical analysis แบ่งแยกตัวที่สองเป็นอะไรเป็นในแง่ของ fundamental analysis ในแง่ของกระแสข่าวต่างๆครับผม
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยฝาก คนที่ฟังรายการเก็บหุ้นกลับบ้านหน่อยครับ
ตัวไหนฮะสี่ตัว
ก็นี่ไงสี่ตัวไงโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นนะตังมันไม่พอกำลังวางแผนอยู่ใจเย็น ยูเอซี
โอ้โห
เอ็น ดับเบิลยู อาร์ Singer ที เอ็ม บี ชอบตัวไหนมากที่สุดจะ
อ่าซิงเกอร์ทีเอ็ม บี เนี่ยอ่าถ้าผมเนี่ยผมเป็นนัก
เบอร์หนึ่ง
fundamental
ค่ะ
ผมเป็นนัก fundamental ต่างกับพวกคุณผมเอาซิงเกอร์
อ่ะ ซิงเกอร์เมนเมน
แต่ถ้าเป็นพวกคุณ เป็นพวกคุณพวกเล่นเร็ว คุณต้องเป็นไอ้นั่นแหละไอ้สองตัวแรก
ที เอ็มบี อ๋ออะไรนวรัตน์
สามตัวฮะสามตัวเนี่ยนวรัตน์พวกนั้นเล่นข่าวเล่นเก็งกำไร ฮะ
อืม สามตัวนะ
เดี๋ยวพูดไปพูดมาพวกนี้วิ่งกันหมดแล้วจะหาว่าปั่นหุ้นไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นสัญญาณทางเทคนิคที่ไว้ดูแล้วก็ดูแนวโน้มกลางยาวไม่ได้เป็นหุ้นข้ามคืนด้วยนะเป็นลักษณะของการถือได้นะครับก็เป็นช่วงเออถือได้ถือได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อถือได้ ซิงเกอร์นี่ถ้าถือนี่ราคาพื้นฐานมันเท่าไหร่คะ
สามอ่าตอนนี้ตอนนี้อ่ะพื้นฐานไปเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงครับ
ค่ะ
อ่าเมื่อวันนี้เมื่อวานนี้เพิ่งไปออก แป๊บนึงครับ
ค่ะ อืมใครที่รอหุ้นห่อกลับบ้านพี่สุเชษฐ์ห่อหนักเลยสี่ตัว
ยี่สิบห้าเจ็ดสิบห้าก็สามสิบบาทครับ
โอ้โห หุ้นเดี๋ยวนี้นั่งดูตั้งแต่แปดเก้าบาทเมื่อปีที่แล้วนะ
สามสิบบาท
พี่ให้สามสิบบาทเลยปีนี้
อืม น่ารักทั้งปีอะเธออะเอาเล่นแล้วปีที่แล้วมาพูดถึงวันนี้เลยนะ
<laughs>
<laughs> แล้วถือมาเป็นไงอะฮะถือมาได้ยาวไหม
ถือมา ไม่ถือ
เออนั่นแหละเห็นไหม ต้องบอกจะตีเจ้าม่อนนี่แหละ
<laughs> เอาตังค์ไม่เอาหุ้น
ไอเออแล้วก็ระวังนะเอาตังค์ไม่เอาหุ้นเนี่ยแล้วเดี๋ยวระวังรวยนะ
ค่ะ <laughs>
นะครับก็โอเคก็เป็นภาพตลาดโดยภาพรวมใหญ่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้งานวิเคราะห์ของทางไทยพาณิชย์บอกอันหนึ่งก็คือมองถึงเมื่อกี้บอกถึงตัวการที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นแล้วฮะก็มองแนวโน้มคือตลาดหุ้นในเอเชียน่าจะปรับในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเป็นเพราะว่าตัวญี่ปุ่นเนี่ยอพอได้รับเป็น
ค่ะ
ผู้ว่าของธนาคารกลางของญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะพรุ่งนี้ก็คงจะมีลักษณะตลาดหุ้นญี่ปุ่นก็จะเป็นลักษณะของการ rebound กลับขึ้นไปใหม่นะครับแล้วพอตลาดญี่ปุ่นดีขึ้นมันก็จะส่งผลทำให้
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยมีในแง่ปัจจัยพื้นฐานตัวหนึ่งก็คือเขาจะใช้กลยุทธ์ค่าเงินเยนอ่อน
ค่ะ
เพราะนั้นค่าเงินเยนอ่อนเนี่ยมันก็จะมีเม็ดเงินไหลเข้าสู่ตลาดในภูมิภาคโดยส่วนใหญ่
อ๋อค่ะ
ในขณะในขณะที่ตลาดในภูมิภาคขณะนี้ที่เป็นอย่างนี้เนี่ยก็กำลังรองรับข่าวตัวนี้อยู่ว่าข่าวตัวนี้เป็นยังไงภาพที่เห็นอันหนึ่งที่ชัดเจนที่เพื่อนนักลงทุนอาจจะไม่ได้ดูก็คือขณะนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในแง่ของตัว จีนเองก็บวกไป หกจุดสาม จุดนะครับในตัวขณะนี้ทางสายยุโรปทั้งหมด ไม่รีบซื้อหุ้นกันเดี๋ยวตกรถนะครับฝรั่งเศสบวก ยี่สิบหก ดัตช์บวก หกสิบสาม ลอนดอนบวก สิบห้า อิตาลีบวก หนึ่งร้อยแปดสิบห้า สเปนบวก แปดสิบ
อ๋อ โดยภาพรวมทั่วโลกก็ปรับตัวในทิศทางที่ดี
ครับ ครับครับเป็นเพราะว่าถ้าปัญหานี้เกิดขึ้นขณะนี้อินเดียกำลังเทรดเนี่ยยังไม่ปิดเนี่ยบวกไปหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบสามแล้วเอาผมเอาแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดห้าแล้วเอา
ค่ะ ค่ะ
เอาไปกันใหญ่อินเดียไปกันใหญ่อ่ะ
อินเดียยังไม่ปิดเหรอคะ
ยังครับยังเทรดอยู่เลยครับเนี่ย
เพราะเทรดต่อจากเราใช่ไหมฮะ
นั่งหน้าจอเนี่ย หนึ่งเก้าห้าสี่หกนะหนึ่งแปดสองจุดห้าเจ็ดยังเทรดอยู่รับผลของทางนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าทางสายยุโรปรับผลของทาง
อ๋อ
ทาง ทางจีนทางญี่ปุ่นนะทางญี่ปุ่นนะรองรับผลอยู่และขณะนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยที่บวกขึ้นมาเจ็ดจุดเนี่ยจะเห็นว่าหุ้นในลักษณะของเป็นปัจจัยพื้นฐานในบางตัวที่มีลักษณะอ่อนตัวเนี่ยก็เริ่มกลับขึ้นมาวันนี้โชคดีของตลาดอย่างหนึ่งก็คือวันนี้เนี่ยมีหุ้นปัจจัยพื้นฐานหลักใหญ่หน่อยก็เข้ามาเพราะนั้นถ้าถามว่าว่าบอกว่า วันนี้ไม่อยากฟันธงแต่มีความคิดลึกๆอย่างหนึ่งก็คือเอ่อน่าจะมีเม็ดเงินเข้ามาอยู่ในกลุ่มของตัว foreign foreign วันนี้น่าจะมีลักษณะของการปรับในทิศทางที่ซื้อบ้างนะครับเป็นเพราะว่าตัวหุ้นใหญ่นะครับ หุ้นในกลุ่มแบงก์หุ้นในกลุ่มของปิโตรเคมยังขยับได้หน่อยสื่อสารที่อ่อนตัวไปเยอะๆก็มีลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ อืม
นะครับก็ภาพใหญ่ยังดีอยู่ครับนะครับก็
ภาพใหญ่ยังดีเงินญี่ปุ่น สมมติถ้าเงินญี่ปุ่นจะเข้ามาน่าจะเข้ามา
โดยโดยส่วนใหญ่เข้ามาอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ตอนก่อนหน้านี้แต่กำลังที่หยุดไปเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยกำลังดูว่าขณะนี้เมื่อคืนนี้ค่าเงินสกุลดอลลาร์ต่อเปรียบเทียบกับค่าเงินสกุลของเยนเนี่ยเนื่องจากดอลลาร์ออกตัวเลขมาค่อนข้างดีก็เลยทำให้เงินสกุลดอลลาร์เปรียบเทียบกับเยนเนี่ยมีลักษณะของการแข็งค่าขึ้น
ค่ะค่ะ
นะครับเป็นลักษณะของการแข็งค่าขึ้นแต่ตอนนี้เนี่ยลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ก็เป็นในทิศทางค่อนข้างดีสิ่งหนึ่งที่ทำให้
ค่ะ
against กับทองก็คือเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาดีขึ้นเนี่ยทำให้ทองมีลักษณะของการปรับตัวลง นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครเล่นทองอยู่ก็อย่างที่บอกฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ทองมันจะปรับอ่อนตัวเนี่ยแม้ว่าเทคนิคจะเป็นสายสัญญาณที่จะต้องเบรก หนึ่งพันหกร้อย เหรียญขึ้นไปให้ได้ก็ตามเลยนะแต่โอกาสของการปรับมีแรงก่อกวนจาก การฟื้นตัวของเศรษฐกิจในอเมริกาที่ตัวเลขต่างๆที่ออกมา ค้าปลีกออกมาดีนะครับแล้วก็
อืม
คลังสินค้าของทางสหรัฐอเมริกาออกมาดีก็เลยส่งผลทำให้ทอง ไม่ใช่เป็นสินทรัพย์ที่ที่ทดแทนละนะครับก็มองว่าเอออย่างนั้นเศรษฐกิจอเมริกามันน่าจะดีขึ้นก็เลยทำให้ค่าเงินของทางอเมริกาดีขึ้นทำให้
อืม
คน ออกจากทองบ้างนะครับแล้วก็ออกไปมองภาพยาวๆอันนี้ถ้ามองถึงว่าถ้าเป็นพอร์ตใหญ่ๆการลงทุนในทองเนี่ย เราไม่พูดถึงนักนักนักเล่นเราพูดถึงนักลงทุนเวลาเขามองทองเนี่ยเขาก็มองทองเป็น trend เทรนถ้าใครเรียนทางเทคนิคอลสิก็จะพบได้อย่างว่าคำว่าเทรนขาลงความหมายคือทำ new high ไม่ได้แต่เกิด
ค่ะ
new low อยู่ตลอด อ่าทำ new high ไม่ได้เกิด new low อยู่ตลอดขณะนี้เนี่ยเทรนในทองในระดับ week เนี่ยมันมีเป็นลักษณะอย่างนั้น
ค่ะ
ความหมายในแง่ fundamental คือมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาที่มีลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นดีอยู่โดยตลอดเวลา
อืมค่ะ
มันคือมันมันมีตัวเลขเพิ่มมากขึ้นนะ มากขึ้นที่ว่ามันดีขึ้นบ้านนะการการบริโภคดีขึ้นตัวเลขดัชนีหลายตัวเลขมันเมื่อก่อนนี้ถ้าพูดอเมริกาก็จะคล้ายกับยุโรปตอนนี้ว่าเออแย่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 แต่ตอนนี้คำว่าแย่ก็ยังมีอยู่แต่
อืม
แย่น้อยลง
ค่ะค่ะพี่
จากสิบแย่เหลือห้าแย่
อืม ค่ะ
จากห้าแย่เหลือสามแย่มันก็เลยส่งผลทำให้ต
พี่ เออเออั
วทองปรับในทิศทางที่อ่อนตัวลง
พี่ พี่
ครับครับ
พี่ซัดโก้ถือต่อใช่ไหม
อ่าก็อืม ไม่ตอบคำถามอะไรเพียงแค่อื้อ
ก็ซื้อถือมาตอนสามบาทห้าไง
อืม
แต่พี่สุเชษฐ์บอกบอกว่าพีอีอะไร
อย่าไปถามมากเลยอย่าไปอย่าไปถามมันมากพอถามมันมากนะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะมีเรื่อง อย่าไปถามมันมาก
หุยหกบาทตั้งนานแล้วเนี่ยพี่ถึงหกบาทแล้ว
อืม
ขายขายออกดีก่อนไหม
อืม จะขายทำไม
หรอ
ถือไปแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็อืม
จัสโก้นี่นะ
ทำไมจะต้องให้พูดอะไรเยอะแยะ
<laughs> ก็เมื่อกี้พูดไปห้าห้าแม่น้ำแล้วไปถึงทองแล้วน่ะพี่
เออก็ได้แหละไม่ผมไม่พยายามจะพูดข้างในนี้เพราะกลัวพูดแล้วเดี๋ยวโดนคำถามว่าจะขายดีไหมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เออ
โอ้โหไม่อยากจริงๆแล้ว
ได้กำไรไง
อ่าอ๋อโอเคครับกำไรครับครับ
<laughs> ได้พี่สุเชษฐ์
เอากำไรมากกว่านี้อีกหน่อยนึงนะ
พี่สุเชษฐ์วันนี้มีห่อกลับมายังเจอห่อยัง
นะถือถือ จ้า จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่มาไม่มาจริง
ไปหาห่อให้หน่อยเรา
ไม่มาจริงไม่โกหกคือโถ่เอ้ยเนี่ยโกหก
จริงเหรอ กักหรือเปล่า แล้วอีกสองนาทีจะจบแล้ว
คุณม่อน
ค่ะ
ผมไม่เคยโกหกคุณแล้วนะไม่มีจริงถ้ามีก็บอกแล้ว ไม่มีจริง
เอาพี่สุเชษฐ์ไม่มีห่อแต่ให้ไปสี่ตัว
นะ เออ โอเคจ้ะ
ค่ะเจอกันพรุ่งนี้ขอบพระคุณ
นะขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ